เพราะวิดีโอเกมไม่ใช่ตัวร้ายและเราจะมาหาสาระง่ายๆจากวิดีโอเกมกันแหละครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Minecraft ที่เพิ่งอัปเดตใหม่ ว่ามันมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเยอะแยะเลย และหนึ่งอย่างนั้นก็คือทองแดง และได้ยินมาว่ามันเปลี่ยนสีได้ วันนี้เราจะมาดูกันว่าในเกมและของจริงเนี่ยมันต่างกันมากน้อยแค่ไหนแหละครับ สวัสดีครับผมพลครับและนี่คือ SaySci ครับอย่างที่บอกครับวันนี้เราจะเข้าไปดูในเกม Minecraft กัน และเราจะดูเรื่องของทองแดงในเกม Minecraft ผมก็เลยไปลองเล่นเกม Minecraft เลยครับเราก็เลยจะหลุดเข้าไปในโลก Minecraft เพียงแค่ และเราก็เข้ามาอยู่ในเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะว่าผมได้รายงานมานะว่าในเกมนี้เนี่ยทองแดงสามารถเปลี่ยนสีได้และเดี๋ยวดูให้จบคลิปนะฮะเพราะว่าเราเนี่ยนอกจากในเกมแล้วเราจะมาดูด้วยว่าในของจริงเนี่ยทองแดงมันเปลี่ยนสีได้เหมือนในเกมหรือเปล่าล่ะครับเอาล่ะตอนนี้เราอยู่หน้าเหมืองกันแล้วนะครับเราจะทำการ challenge กันว่าเราจะสามารถหาทองแดงได้มากน้อยแค่ไหนในเวลาทั้งหมด สามสิบ นาทีในโลกจริงๆนะไอ้เงื่อนไขของเรานะฮะก็คือเราจะไม่ได้มีสู้กับ monster อะไรเลยนะเพราะว่าเราต้องการจะใช้เวลาหาทองแดงจริงๆนะครับผมจะได้ไม่ต้องแบบตายแล้วเกิดใหม่แล้ววิ่งมานู่นนี่นั่นนะครับเริ่มลงเหมืองกันนะฮะเราใช้อุ๊ย <laughs> อะไรวะเนี่ยเราใช้นะครับของที่เราโอ้ยไอ้ทองแดงเจอแล้วไป นี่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 อุ้ย ถ้ำนี้ใหญ่เหมือนกันโอ้ทองแดงอีกแล้วสุดยอดครับตัดเรื่องแบบไอตัวสัตว์ประหลาดอื่นเนี่ยมันจะได้แบบว่าดูกันได้จริงๆว่าเฮ้ยเราหาทองแดงมันยากมากน้อยแค่ไหนข้ออ้างฮะจริงๆแล้วเรากลัวแมงมุมฮะ <laughs> อะไรก็ได้ฮะซอมบี้ผมไม่กลัวหรอกพูดจริงๆผมกลัวแมงมุมเว้ย คือสัตว์มีเป็นร้อยมีเป็นพันชนิดทำไมต้องเป็นแมงมุมไม่เข้าใจไม่มีทองแดงเลยฮะ เฮ้ยเสียงอะไรวะอ้าว อ้าวอ้าว แล้วโผล่ขึ้นมาข้างบนแล้วครับเป็นคนขี้ตกใจอ่ะ เย้เจออีกอันหนึ่งละค้างคาวไม่ต้องทักทายพี่ลูกพี่กลัวลูกโหแล้วข้างล่างนี่คือเห็นละเห็นแววละ อ้าทองแดงสุดยอดครับเจออีกหนึ่งอันแล้วครับ มีแค่อันเดียวเหรอครับเฮ้ย เรวีนปะเนี่ย โอ้โหเรวีนครับคุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทองแดงมา ร้อยกว่าอันอีกแล้วนะฮะ ไม่รู้จะพอหรือยังนะเนี่ยอืมโอ้โหอะไรวะเนี่ย อ้าวเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ฮะ อ๋อทองแดงเจอแล้ว เยี่ยมครับมีทองแดงไหมครับ โอ้เพชรปะน่ะ สุดยอด ก้อนเดียวอ่ะโอ้ยมีก้อนสุดยอด สองสาม สุดยอดเลยสุดยอดเลยเอ้ยโอเคโอเคยังเจออยู่ยังเจออยู่โอเคโอเคโอเคยังมีเวลายังมีเวลา Oh my god ทองแดง จะเอาทองแดงทองแดงครับผมขอทองแดงได้หรือไม่อุ้ยตัว <laughs> ตกใจค้างคาวอีกละ ไอ้โคมไฟอะเหลือสองอันเอาแล้วไงต้องกลับแล้วเนี่ยขออันสุดท้ายนะมัน โอ้ตายละ ไม่พอเว้ยแล้วไม่มีไม้ติดตัวมันโอ้ยฉลาดแท้ๆเหลือเวลาอีกกี่นาทีวะเนี่ยห้านาทีตายละไม่ทันละกลับมาทางเดิมทำไมวะ ใช่ป่ะนี่มันกลับมาทางเดิมโอ้โหไอพลไอเวนเหลือเวลาอีกสามนาทีคุณผู้ชม ต้องเร่งมือแล้วนะครับครับเชฟ ฮะเอาล่ะถึง surface ทันไหม เหลือสองนาที <sighs> กลับบ้านเลยแล้วกันเหลือแค่สองนาทีก็แค่ก็ก็พอแค่นี้ละกันไอ้ฮะถือว่าจบภารกิจของเราฮะ มันอย่ามาเยาะเย้ยสิวันนี้ครับเราได้ทองแดงมาจากภารกิจหาทองแดงภายในสามสิบนาทีของเรานะฮะคือหนึ่งร้อยหกสิบสองชิ้นละฮะปรบมือ เราก็จะไปสร้างรูปปั้นกันฮะ นี่ถามว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะมาสร้างรูปปั้นกลางน้ำแบบนี้นะฮะเพราะว่าเรานึกถึงรูปปั้นทองแดงกลางน้ำอยู่ที่หนึ่งครับนั่นก็คือเทพีเสรีภาพนั่นเองแหละครับเราจะใช้เทพีเสรีภาพเป็น inspire เออ เราจะใช้เทพีเสรีภาพเป็น inspire สำหรับรูปปั้นตรงนี้นะครับเพราะว่าเทพีเสรีภาพเนี่ยก็ทำมาจากทองแดงเหมือนกันแหละครับนี่ชึบอาแค่เรียบร้อยเอาละครับและนี่ก็คือรูปปั้นทองแดงของเราครับที่เป็นโลโก้ช่องเราเดี๋ยวเราจะคอยจับตาดูมันแหละครับว่ามันเปลี่ยนสีเร็วมากน้อยแค่ไหนกันล่ะครับระหว่างรอนะครับผมก็เลยจะพามาดูแหละครับว่าในเกม Minecraft เนี่ยเราสามารถเห็นทองแดงเปลี่ยนสีได้มากน้อยแค่ไหนล่ะครับเริ่มต้นครับนี่คือก้อนทองแดงที่เราใช้สร้างเมื่อกี้เลยนะครับเมื่อเวลาผ่านไปครับจะเห็นว่าก้อนทองแดงเนี่ยนะฮะสีมันจะกลายเป็นน้ำตาลเข้มๆหน่อยนะครับผมและมีเริ่มมีสีเขียวปนมาบ้างแล้วนะครับหลังจากนั้นแล้วครับจะเริ่มเห็นเป็นสีน้ำตาลเข้มตรงนี้นะฮะนี่นี่ตรงนี้น้ำตาลเข้มและก็ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวอมน้ำตาลอยู่แล้วนะครับและสุดท้ายครับมันก็ออกมาเป็นสีเขียวแบบนี้เลยแหละครับนี่คือในเกม Minecraft แต่ว่าแล้วในความเป็นจริงล่ะเป็นยังไง
เอาละครับเห็นแล้วนะฮะว่าในเกม Minecraft นี่มันเปลี่ยนสีได้นะแล้วในโลกจริงๆของเรามันเปลี่ยนสีได้จริงหรือเปล่าคำตอบคือจริงแหละครับแต่มันไม่ได้เปลี่ยนจากสีทองแดงที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วเนี่ยกลายไปเป็นสีเขียวทันทีเลยครับเพราะว่ามันจะค่อยๆเปลี่ยนตามเวลา และกลายไปเป็นสีน้ำตาลเข้มก่อนครับ หลังจากนั้นแล้วเมื่อเป็นน้ำตาลเข้มแล้ว มันค่อยเปลี่ยนไปเป็นสีเขียว เห็นไหมล่ะครับว่าในเกมก็มีความคล้ายกับของจริงมากๆเลยนะครับ แล้วคราวนี้ทำไมมันถึงเปลี่ยนสีล่ะครับ มันเปลี่ยนสีเพราะว่าสิ่งที่มันเป็นเคมีนั่นเองแหละครับ นั่นก็คือตัวทองแดงครับ มันเกิดปฏิกิริยาทางเคมีเกิดขึ้นทำให้สีมันเปลี่ยน แต่ว่ามันเกิดขึ้นกับอะไรล่ะครับ มันเกิดขึ้นกับออกซิเจนแหละครับผม ซึ่งแน่นอนครับในอากาศทั่วไปในโลกของเราเนี่ยก็มีออกซิเจนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแค่ตั้งไว้เฉยๆเนี่ยก็อาจจะเกิดปฏิกิริยาได้แล้วนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเทพีเสรีภาพที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งละกันนะครับ ซึ่งไอ้ชั้นสีเขียวๆข้างนอกตรงนี้ครับเราจะเรียกมันว่า Patina แต่จริงๆแล้ว Patina สีเขียวๆตรงนี้ก็มีประโยชน์นะครับ เพราะว่ามันจะช่วยปกป้องทองแดงที่มันอยู่ข้างในไม่ให้เกิดปฏิกิริยาต่อไปได้แหละครับ เพราะฉะนั้นแล้วนี่คือเรื่องราวที่สามารถโยงได้จากในเกมและโลกจริงๆ เพราะฉะนั้นแล้วครับวิดีโอเกมไม่ใช่เรื่องไร้สาระวิดีโอเกมไม่ใช่ตัวร้ายและวิดีโอเกมสามารถดึงเรื่องราววิทยาศาสตร์ออกมาเล่าให้อย่างสนุกและง่ายๆแบบนี้แหละครับ และถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้กับพวกเรากลมๆข้างล่างนี้เลยครับ แล้วดู สอง คลิปนี้ครับ ข้างบนคือ playlist ของรายการเราที่เกี่ยวกับเกมทั้งหมดเลย และข้างล่างคือคลิปที่ YouTube คิดว่าคุณควรดูจะเป็นคลิปอะไรก็อย่าลืมดูนะครับสำหรับวันนี้ผมพลจาก SaySci ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ